สวัสดีครับผมอาจารย์จรัญ ต้นตำรับและผู้ผลิตปุ๋ยยาจากแมลง และปุ๋ยสูตรขี้วัวและขี้ไก่ปรุงสำเร็จ จากช่อง รวมพลคนเกษตรยุคใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง ววิธีการเตรียมจุลินทรีย์ไว้หมักฟาง ตอน การจัดการฟางหลังการเก็บเกี่ยว โดยไม่เผาฟาง เชิญติดตามชม ได้เลยครับ ครับ วิธีการเตรียมจุลินทรีย์ไว้หมักฟาง หลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเราไม่เผาฟางนะครับ แต่เราจะใช้จุลินทรีย์เนี่ยย่อยสลายฟางแทนการเผานะครับมันจะได้ประโยชน์ในเรื่องของ เป็น ปุ๋ยให้ข้าวในคราวต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการเตรียมนะครับ วิธีเตรียมก็ง่ายๆนะครับอ่าฮะให้ ให้อ่าผมจะแนะนำทีละอย่างแล้วก็มีถังสองร้อยลิตร จะเป็นภาชนะอะไรก็ได้นะจะใช้โอ่งมังกรก็ได้ถ้าใครมีโอ่งอ่าถ้าไม่มีก็ใช้ถังเนี่ยครับสองร้อยลิตรเนี่ยมาตรฐานนะครับแล้วก็มีเครื่องทุ่นแรงสูบน้ำนะครับเนี่ยคือไดโวเนี่ยนะจะเป็น เอ ซี ดี ซี ก็ได้ถ้ากรณีมีไฟผมก็ใช้ เอ ซี ถ้าไม่มีไฟก็ใช้ แบตรถไถนะครับใช้ ดี ซี มีเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะหมดนะครับ ถัง สองร้อยลิตรนะครับ ส่วนประกอบของมันก็ที่จะใช้ก็มีกากน้ำตาลกับหัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางนะครับผม ส่วนภาชนะวิธีตวงอันนี้คือไว้ตวงกากน้ำตาลน้ำกากน้ำตาล กระป๋องนี้หนึ่งลิตรครับนะหนึ่งลิตร ถังสองร้อยลิตรใช้กากน้ำตาลเพียงหนึ่งลิตรนะครับผมเนี่ยหนึ่งลิตร แล้วใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางเพียงสองร้อยห้าสิบ นะสองร้อยห้าสิบ ซีซีนะเท่านั้นเองนะอันนี้สำหรับไว้ตวง หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางอันนี้ไว้ตวงกากน้ำตาล ส่วนสองอย่างนี้ เป็นสำหรับปิด นะปิดไม่ให้แสงแดดเข้าประการหนึ่งแล้ว ฝานี้นะเอามาทำอะไร เอามาปิดอีกทีนึงนะมาติดอีกทีนึงคือปิด ปิดถังอะนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูปิดเพื่ออะไรอ่าสมมุติเรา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 เตรียมเสร็จแล้วเราเอาฝานี้ปิด นะไม่ให้แดดมันส่องเท่านั้นเองนะมันอยู่ตากแดดได้ไม่เป็นไรแต่เราปิดซะ แล้วอันนี้ปิดอีกทีนึง นะครับ หาอะไรมาทับ อันนี้ปิดเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อไม่ให้น้ำฝนลงเพราะตอนนี้เป็นหน้าฝนเนี่ย ย่อมมีฝนลงคือหลังจากเรา เตรียมแล้วหมักแล้วเนี่ย ห้ามน้ำฝนลงถ้าน้ำฝนลงมันจะเกิดการเสียนะครับอ่ามันจะ กลายเป็น น้ำหมักที่เสียนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมขอแนะนำนะครับเอานะครับเดี๋ยวผมจะ สูบน้ำเข้าถังก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมได้ตวงกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะผสมลงไปในถังตอนนี้ผมกำลังสูบน้ำเข้าถังนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าขนาดไหน นะครับ ขึ้นมา หนึ่งส่วน ประมาณหนึ่งส่วนสี่ถังนะครับเดี๋ยวรอสักครู่แล้วผมจะ ผสมตัวนี้เข้าไปไม่ต้องให้น้ำเต็มถังนะครับ ในขณะที่รอผมจะ อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ทำไมผมมาตั้งไว้ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็น ด้านขวามือผมเป็นแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานแล้วแปลงนี้ห้าไร่แล้วแปลงนี้ สามไร่มันอยู่ตรงกลางพอดี เราก็ไม่จำเป็นต้องย้ายถังแต่ถ้ามันไม่มีอย่างนี้เราก็ใช้วิธีย้ายเอานะฮะย้ายเอา พอพอจุดตรงนี้เสร็จก็ย้ายไปนะ ครั้งต่อไปอ่ะคราวต่อไปอ่ะเราไม่ใช้ต้องใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์อีกแล้วนะครับก็คือ ถ้าเรา น้ำหมักในถังยุบเท่าไหร่ เราก็เติมกากน้ำตาลไปในส่วนที่หายไปเท่านั้นเช่นยุบครึ่งถังเราใช้กากน้ำตาลแค่ ครึ่งลิตรนะครับถ้าน้ำ ในถังเราเนี่ยใช้ไปยุบครึ่งถังก็ใช้กากน้ำน้ำตาลเนี่ยเพียงแค่ครึ่งลิตรแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างเดียวครับหัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางไม่ต้องใช้แล้วครับครั้งต่อไปก็ ในนี้มันมีอยู่แล้วนี่ครับนะจะไปต้องเติมอะไรให้มันเปลืองใช่ไหมเพราะนั้นหัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางจะไม่เปลืองครับมันจะมาเปลือง กากน้ำตาลนะฮะที่จะต้องเอามาเติมมาเติมมาเติมเพราะนั้นหนึ่งครั้งในนานหนึ่งทุ่งแล้วเนี่ย ใช้ถังใบเดียว แล้วก็ย้ายไปในหนึ่งวันเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าใช้ไม่หมดถังนะแต่ถ้าหมด ก็ขยักไว้หน่อยนึงก้นถัง นะเป็นหัวเชื้อ starter แล้วก็เติมกากน้ำตาลลงไปหนึ่งลิตรแล้วก็เติมน้ำให้เต็มแค่นี้ครับเราจะเตรียมวิธีเตรียมเนี่ยไม่ยากเลยนะ เตรียมเย็นนี้พรุ่งนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาลองมาดูเพราะพรุ่งนี้ผมจะมาย่ำใช้ขลุบย่ำฟางมาย่ำแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานผมเตรียมไว้เย็นนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูพร้อมๆกันนะครับผมว่า ผลของการเตรียมไว้แค่ข้ามคืนมันได้ผลขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูแต่ตอนนี้เรายังเตรียมไม่เสร็จนะครับผมโอเคครับน้ำเกือบครึ่งแล้วตอนนี้ผมจะ เอากากน้ำตาลลงก่อนนะครับผม ครับตอนนี้กากน้ำตาลหมดแล้วนะครับนะมาดูนะผมใส่เม็ดเรียบร้อยแล้ว น้ำเปลี่ยนสีไหมครับอ่าน้ำเปลี่ยนสีเลยนะ ออกเข้มเหมือนตามสีของกากน้ำตาลนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เอา หัวเชื้อ จุลินทรีย์หมักฟางที่เราเตรียมไว้สองร้อยห้าสิบเนี่ย เท่านั้นนะฮะแล้วก็เทลงไป นะครับเทลงไปก็สูบน้ำจนเต็ม นะก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้น้ำเต็มแป๊บหนึ่งนะครับอ่าพอเต็มเสร็จแล้วเราก็ เอาฝาปิดนะเก็บไว้อ่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเดี๋ยวเราจะมาย่ำแปลงอ่า หนึ่งไร่หนึ่งงานนี้ก่อนนะหนึ่งไร่หนึ่งงานนี้ก่อนนะ อ่าจะใช้ขลุบย่ำฟางผมแบ่งไปอย่างนี้นะฮะ อ่าชุด ห้าไร่เนี่ยผมใช้ ชุดย่ำฟางย่ำนะฮะ อ่าส่วน แปลงสามไร่นี่ผมก็จะใช้ ชุดย่ำฟางย่ำนะ แต่เป็นชุดย่ำฟาง คนละชุดกัน คือผมจะแบ่งว่า สามไร่เนี่ยใช้ชุดย่ำฟางตัวหนึ่ง แล้วก็ ห้าไร่เนี่ยใช้ชุดย่ำฟางอีกตัวหนึ่ง คนละตัวกันนะครับ คนละชุดกันเป็นชุดย่ำฟางเหมือนกัน เดี๋ยวลองมาดูอีตอน แต่ละชุดเนี่ยมันทำอย่างงานยังไงอ่า เออมันเป็นชุดย่ำฟางเหมือนกันแต่ โครงสร้างอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเอาก็มาดูว่า เรามาดูประสิทธิภาพว่ามันมีประสิทธิภาพแบบเดียวกันหรือไม่หรือ แตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวตอนถึงขั้นตอนตรงนั้นเดี๋ยวมาชมกันอีกทีนะครับในเรื่องของชุดย่ำฟางดังนั้นใกล้เต็มแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเตรียม เตรียมปิดนะครับโอเคนะเดี๋ยว ครับเต็มแล้วครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาฝาปิดนะฝาปิด เอาแผ่นนี้ ปิดก่อนนะครับเพื่อรองเพราะไอ้ฝาไอ้ตัวกันฝนเนี่ยมันเล็กกว่านะฮะก็เพียงแต่ว่าไม่ให้น้ำมันซึมลงไปน้ำฝนนะฮะปิด นะครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับนะครับ นะครับผมขอเอ่อ เพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือ ใน นาเราหนึ่งทุ่งเนี่ย ถ้าเราหนึ่งวันเนี่ยเราใช้วันละถังเนี่ย เราเติมแต่กากน้ำตาลอย่างเดียว นะครับ หรือถ้าเราใช้ไม่หมดถังเราก็เติมกากน้ำตาลอย่างเดียว นะแต่ถ้าเราใช้หมดถังก็ให้เหลือก้นก้นถังติดไว้เราก็เติมกากน้ำตาลอย่างเดียวนะครับเนี่ยอันนี้คือเอ่อวิธีการใช้นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟาง เอาเก็บไว้ที่บ้านเลยนะไม่ต้องเอามาอีกแล้วแต่เราเอาแต่กากน้ำตาลมานะต่อ หนึ่งถัง โน่นนะหัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางเราจะใช้อีกครั้งหนึ่งในคราวอื่นๆที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับ กับครั้งเนี้ย เราก็เอาไว้ใช้ช่วงโน้นเอาอ่าตอนเอามาสตาร์ทเริ่มต้นใหม่ อ่าแต่ถ้าเราสตาร์ทอย่างนี้เสร็จเนี่ยถือว่าเราใช้แค่สองร้อยห้าสิบเองนะครับเพราะฉะนั้นเรายังเก็บไปได้ต่อนะฮะ เก็บได้เป็นปีนะเก็บไว้ในที่ร่มนะถ่ายเทให้ดีแค่นั้นเองนะขณะที่เก็บเนี่ยให้ให้คลายฝาออกเล็กน้อยนะครับอย่าปิดแน่นนะถ้าปิดแน่นปุ๊บเนี่ย เพราะจุลินทรีย์มันมีชีวิต นะมันก็ย่อมที่จะสร้างแก๊สขึ้นมานะครับ เราก็คลายออกมาเพื่อให้แก๊สที่มันสร้าง ระเหยออกนะ ถังมันจะได้ไม่ป่องนะครับ ในที่สุดมันระเบิดได้นะครับผม นะครับนี่คือเสร็จสิ้นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชม หลังจาก ผ่านไป หนึ่งคืนนะครับนะพรุ่งนี้เช้าก็จะมาดูอีกทีว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับผม ขอเสริมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเวลาเราเติมกากน้ำตาลลงไป เราไม่ใช่เติมกากน้ำตาลอย่างเดียวนะครับสมมุติว่าน้ำยุบ ไปครึ่งถัง เรา เติมกากน้ำตาล ครึ่งลิตร แล้วก็ใส่น้ำเติมไปให้เต็มอย่างเดิม <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ใส่ใส่กากน้ำตาลไปเฉยๆเดี๋ยวไม่ได้เติมน้ำเอาปริมาณมันไอ้ไอ้ความเข้มข้นมันก็จะมากก็มันต้องเติมน้ำให้เท่าเดิมคือเต็มเหมือนเดิมนะครับนี่คืออ่าเพิ่มเติมนะครับบางครั้งเนี่ยเออจะเข้าใจไหมหนอเออเลยบอกต้องอธิบายให้ชัดว่าหลังจากเราเติมกากน้ำตาลเข้าไปหลังจากเราใช้ยุบลงไปแล้วอ่ะ เราเติมกากน้ำตาลแล้วก็เราก็เติมน้ำให้เต็มเหมือนเดิมนะครับอ่าเต็มอย่างเนี้ยอย่างที่ผมเอ่อเตรียมเอ่อเตรียมจุลินทรีย์เอ่อ อย่างเงี้ยเติมเติมให้เต็มถังอย่างนี้เหมือนเดิมทุกครั้งเติมกากน้ำตาลก็เติมน้ำให้เต็มถังเหมือนเดิมอย่างนี้ทุกครั้งนะครับโอเคครับผม ครับเช้านี้เรามาดู การเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์ หมักฟางที่เราเตรียมไว้เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เราเตรียมไว้ช่วงบ่ายนะครับ ก็ บ่ายสามตอนนี้ก็สามโมงกว่าๆจาก ณเวลาที่เราเริ่มเตรียมครั้งแรกจนถึงตอนนี้ใช้เวลาสิบแปดชั่วโมงนะครับ สิบแปดชั่วโมง ก็ลองมาดูซิว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับผม ไม้นี้ผมมาทับไว้นะเพราะหน้าฝนเนี่ยกลัวมันจะ เอาไอ้ฝานี้ปลิวเลยผมต้องมาทับไว้นะครับเอานี้ออกก่อน นะครับเอาฝานี้ออกก่อน ครับครับเอามาดูนะ อ่านี่ครับนะ การเจริญเติบโตอ่า อ่ ใช้ได้เลยนะณณเวลานี้เนี่ยใช้ได้แล้วครับนะเราจะเห็นว่าน้ำใช้ได้แล้วนะ แล้ว จุดหนึ่งก็คือ เอ่อ ฟองตรงเนี้ย ถ้าเอาไว้ถึงพรุ่งนี้มันจะเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ค่อยๆยุบลงนะครับอันนี้ยังไม่ถึงจุดสูงสุดแต่ถามว่าณเวลานี้ ใช้ได้หรือยังใช้ได้แล้วครับนะนี่คือการกำลัง active นะฮะกำลังแบ่งเซลล์กำลังขยายนะ อย่างมากนะฟองตรงนี้เกิดจากก๊าซนะที่ที่เขาเนี่ย แบ่งเซลล์หรือขยายแตกตัว จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่เพราะว่าจุลินทรีย์เป็น สัตว์เซลล์เดียวนะขยายพันธุ์โดยการแบ่งเซลล์นะครับผม โอเคนะครับนี่คือส่วนหนึ่ง ที่ผมจะพาท่านมาชม ว่าการ ใช้ หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางเนี่ยนะไอตัวเนี้ยเป็นตัวเก่งนะ ที่ผมได้มานะฮะเดี๋ยวผมจะขอแนะนำนะครับ ตัวที่เรา จะแนะนำว่า หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางเนี่ยผมมาจากไหน ตัวนี้ครับคือ ตัว อี เอ็ม นะครับ ตัวนี้คือ อี เอ็ม นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ผมได้มาเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ <laughs> นะยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ก็เป็นของแท้ จากบริษัท อี เอ็ม คิว ซี จำกัดนะครับ เอ่อ อยู่ทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนี่คือ ต้นแท้ของจุลินทรีย์ อี เอ็ม เลยครับผมนะผมได้มีโอกาสไป เอ่อ อบรมนะเกษตร กสิกรรมธรรมชาติ คิว ซี ที่สระบุรีเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มันยังหลงเหลือมาให้ให้ให้เป็นต้นเชื้อให้ผมเพราะฉะนั้น หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางของผมเนี่ย มาจากตัวนี้ครับมันเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ล้วนๆเลยครับจะไม่มีจุลินทรีย์ที่อะไรอะจุลินทรีย์มันมีมากนะมีทั้งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะฮะถ้าถ้าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ล้วนๆเลยคือ อี เอ็ม เนี่ยแหละครับนะเราจะเห็นว่าการเจริญเติบโต การ เวลาย่อยสลายฟางเนี่ยแค่สามวันนะ สามวัน ยุ่ยหมดเลยนะครับนะแต่ถ้าเราจะเอาไปหมักดิน ขอให้ใช้เวลาเจ็ดวันนะครับ ดินที่แข็งแข็ง เช่นดินเหนียวเอาน้ำเข้าแล้วเหยียบไม่ยุบเลยเนี่ย นะครับผมขอแนะนำนะครับ ให้เอาจุลินทรีย์ หมักฟางของผมเนี่ยเอาไปหมักฟางด้วยหมักดินด้วยอย่างน้อยเจ็ดวันถ้าเราหมักดินเนี่ยขอขอสักเจ็ดวันนะครับ แล้วเราจะไถหรือเราจะปั่น ดินจะนิ่มขึ้นครับไม่เชื่อลองเอาไปใช้ดูนะ ถ้า ถ้าถ้าใช้ประจำเนี่ยดินดินจะอ่อนกว่าเดิมมากเลยดินจะนิ่มกว่าเดิมมากเลยอ่าเชื่อเลยไม่เชื่อต้องทดลองดูนะครับผมโอเคครับนี่คือ หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางของผมตัวเก่งอ่ะเนาะตัวเก่งนะครับ ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้อ่าผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ